สวัสดีจ้าพี่น้อง เช้ามื้อนี้ขวัญจะเฮ็ดผัดกะเพราไปขายจ้าพี่น้อง เฮ็ดผัดกะเพราราดข้าวไปขายจ้า ขวัญก็ตั้งกระทะขึ้น ใส่น้ำมัน กระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเนาะพี่น้อง ใส่น้ำมันลงไป ขวัญก็ใส่เนยลงไปแหน่จักหน่อย อันนี้เป็นเคล็ดลับของขวัญเองจ้า จะเฮ็ดให้ผัดกะเพรานี่หอมจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่พริกกระเทียมที่เฮาตำเตรียมไว้จ้า ลงไปเจียวให้มันหอมจ้าพี่น้อง เจียวสักพักหนึ่งพู้นเด้อจ้า จั่งใส่เนื้อหมู เนื้อกุ้ง เนื้อหยังที่เฮาต้องการผัดลงไปจ้า อันนี้ขวัญใส่หมูสับ หมูสับเกรดเอจ้าพี่น้อง ใส่หมูสับเกรดเอ มันก็จะบ่มีมันหลายจ้าพี่น้อง มีแต่เนื้อล้วนๆ ลงไปผัด รวนไฟแฮงๆ แหน่จักหน่อยจ้าพี่น้อง ผัดใส่น้ำมันกับเนยที่เฮาใส่ไว้ แล้วก็ปรุงเครื่องจ้าพี่น้อง ปรุงเครื่องก็บ่มีหยัง กับซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว ซอสหอย น้ำตาล รสดี ผงชูรสจ้าพี่น้อง ใส่ลงไปจ้าพี่น้อง โอ้ย หอมขนาด แซ่บขนาดเด้พี่น้อง โรยด้วยพริกไทยจ้าพี่น้อง โอ้ <laughs> โรยด้วยพริกไทยเรียบร้อย ถามว่าเผ็ดแฮงบ่ บ่เผ็ดแฮงจ้าพี่น้อง มันจะดรอปด้วยเนยด้วยหยังจ้า มันจะบ่เผ็ดแฮงจ้าพี่น้อง ผัดให้มันง่วนน้ำมันแหน่จักหน่อยจ้าพี่น้อง ผัดกะเพรานี่ผัดแห้งๆ นี่แซ่บเด้พี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่ใบกะเพราที่เฮาเตรียมไว้ลงไปจ้าพี่น้อง ใส่ลงไปก็ผัดใส่กัน ขวัญจะบ่ได้ใส่ผักอย่างอื่นเด้จ้าพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยนี่บ่มักกินผักจ้าพี่น้อง ขวัญก็เลยตามใจเด็กน้อยเลยจ้ะ นี่ หลังจากนั้นก็มาตักข้าวจ้ะพี่น้อง ตักข้าวเตรียมที่จะเอากะเพราที่เฮาผัดไว้เมื่อกี้มาราดจ้ะ ขวัญจะราดข้าวลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ขวัญจะบ่ได้แยก เพราะว่ายามมื้อเช้าเด็กน้อยซื้อแล้วเขาก็กินกันเลยจ้ะพี่น้อง น้ำมันก็จะได้ราดลงไปในข้าว น้ำนัวน้ำหยังมันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พู้นน่ะ ขวัญก็ได้ประมาณ 10 กล่องจ้ะพี่น้อง 10 กล่อง ขวัญก็จัดหัวจานแนวนี้จ้ะ ใส่แตงลงไปสามชิ้น แล้วก็เอากะเพรา เอาผัดกะเพราที่เฮาใส่ลงไป ราดลงไปจั่งซี้จ้ะ มันก็เบิ่งน่ากินเด้จ้ะ เพราะว่าเนื้อล้วนๆ เลยจ้ะ เต็มกล่องเลยเด้พี่น้อง <laughs> ในราคา 30 บาทที่ขวัญขายจ้ะพี่น้อง ขวัญบอกเลยว่าคุ้มจ้ะพี่น้อง ข้าวก็ใส่ข้าวหอมมะลิ หมูก็ใส่หมูเกรดเอเนาะจ้ะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ ลูกค้าว่าแซ่บจ้ะ <laughs> แม่ค้าก็หมั่นเฮ็ดซุมื้อจ้ะ เมนูนี้ขวัญเฮ็ดซุมื้อเลยจ้ะ ขวัญเฮ็ดซุมื้อเลย เอาแตงเรียงจั่งซี้จ้ะ เรียบร้อย แตงเรียงมันก็จะสวยงามจ้ะพี่น้อง สามารถเอาไอเดียขวัญไปเฮ็ดขายหน้าโรงเรียนได้เด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ขวัญก็ขายกล่องละ 30 บาทจ้ะ นี่ขายเบิดนี่ขวัญจั่งสิได้กำไร 100 พี่น้อง <laughs> ได้กำไรกะถาดละ 100 จ้ะพี่น้อง ขวัญกะเฮ็ดมื้อละสามอย่างสี่อย่าง พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำ
จ้า นี่ก็มาฮอดตลาดละจ้า พร้อมขายละจ้า เชิญค่ะลูกค้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
Wow.